สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ชัดเจนดีแท้ โอ้คลิปนี้ครับพี่น้อง มาเยี่ยมกัปตันแจ็คกันหน่อยครับ โอ้ หลังจาก ไปเล่นแถว ต่างอำเภอมานาน <laughs> โอ้ต่างอำเภออำเภอเดียวกันวันนั้นน่ะ ไปแถวสีขอป่ะ โอ้ย้ายรถกลับนะครับตอนนี้ มานะแถวนาตัวเองนี่แหละตอนนี้นี่โอ้ลอกบางๆครับ โอ้ สังกัดของเรามาครบ มาเขียว โซนิก แล้วก็มีทีเด็ดด้วย กำลังคลานเข้ามาแล้ว กัปตันแจ็คบอกว่าวันนี้มีทีเด็ด แต่ว่าฝนหยุดตกก่อน เมื่อวานเล่นฝนตกสะเทือนเลยครับว่า เปิดตัวกับเจ้าโซนิกครับดินแข็ง น่าจะไม่มีเสียงหรอกนี่ ดูไปแล้ว โอ้ สะเทือนไหมนี่ โอ้หลบหลุมหลบหลุม งานเที่ยวครับ วิ่งเข้าเทในหมู่บ้านวันนี้ โอ้ออกจากตรงนี้ไปที่เทก็ เกือบ2 โลเลยครับ อยู่ที่นาของพี่ช้างเองครับตอนนี้อยู่บ้านม่วงครับพี่น้อง บ้านม่วงหมู่ 1ครับ ตำบลผือในเขตอำเภอจอมพระตรงนี้ โอ้สมัยผมทำคลิปแรกๆผมเข้ามาตรงนี้ได้นี่เขาเห็นมาดูกัปตันแจ็คขุดดินแถวนี้แหละนี่แถวป่านี่แหละ วันนี้มาลอกนาบางๆครับ มาขายดินแถวบ้านหน่อย โอ้ลูกค้ารอเยอะครับกัปตันแจ็คไปแต่แถวอื่นเลย ไม่ค่อยได้ขุดแถวบ้านตัวเองครับ โอ้ หลังจากไปทำอะไรมาใหม่ เปลี่ยนสายพานมาใหม่ แล้วก็ ทำปั๊มน้ำมาใหม่นะพี่น้อง ปั๊มน้ำเครื่องยนต์ครับ โอ้ คุณปูก็อยู่นี่ครบ เต็มระบบระเบียบเลยวันนี้ แต่ว่าท่านซูโม่นี่ จอดอยู่บ้านนะพี่น้อง พอดีว่าพี่ช้างไม่อยู่ครับไปธุระก็เลยจอดครับตอนนี้วิ่งอยู่3 คัน คันนี้ก็จะเพื่อนเดิน107หรือ109เนี่ย เอาดูมาเขียวกันครับ อุปนุน แฝด3เลยหนุ่น แฝด3 4 นิ้วมาหนึ่ง4 นิ้วหรือ3 นิ้วครึ่งเนี่ย กระหึ่มเลยครับคันนั้น บรรยากาศยามเย็น หลังเลิกงานตอนนี้5 โมงกว่าๆแล้วครับหรือว่า 17 นาฬิกา พอดีกัปตันแจ็คโทรไปตั้งแต่เที่ยงนะพี่น้อง แต่ว่าไม่ว่างครับพอดีผมไปธุระต่างจังหวัด อ๋อ มาเขียว สบายสบายครับ ดูตะวันพี่น้อง แดดร่มลมตกตอนนี้ ไม่ค่อยได้มาพื้นที่แถวนี้ครับผมนี่ ตรงนี้เป็นวัดป่านะพี่น้องเข้าไปนี้เป็นวัดป่าครับ นี่แหละที่เด็ด ที่เด็ดเลย เครื่องอะไรนี่ เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนครับ น่าจะเป็น175ครับ น่าจะเป็น175โอ้ แปดๆเลยถ้า175นี่ ไม่น่าจะธรรมดาแล้วพี่น้อง เคยถ่ายเขาเมื่อนานมาแล้วครับ สายโหดสายโหด รถตะแกอดมานี่ ดูไฟคันบนครับ มีรูลมด้วย แนวนอน หล่อมากคันนี้ หล่อแบบคลาสสิกนะพี่น้อง เดี๋ยวฟังเสียง sample หน่อย พอดีว่าดินมันไม่หนืดนะแข็งโป๊กเลย กี่นิ้วครับประมาณนี้นี่ 3.5 หรือเปล่าครับหรือว่า4 83นะพี่น้อง เครื่องยนต์175ครับ บางฝุ่นสมัยโบราณก็ใส่แบบนี้แหละนี่ สองท่อนเหลือตรงกลางไว้ ใส่เยอะอยู่ครับ ปริมาณบุ้งกีก็ ประมาณ10นั่นแหละ ครับ ตักเล่นสายมาตรฐานมาก ตันแจ็คนี่ โอ้คุ้มค่าคุ้มราคาครับแถวนี้ เที่ยวละประมาณ100 กว่าบาทครับไม่ถึง200นะพี่น้อง สังเกตว่าเครื่อง175ท่อเสียจะอยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้อง ลงมาฝั่งนู้นครับถ้าเป็น195จะลงมาฝั่งนี้หรือเปล่า ลงมาฝั่งขวาหรือเปล่าครับ ใช่หรือไม่ครับนี่ พูดถูกไหมเนี่ย175เหมือนท่อจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ทางเขาควายนะ น่าจะไม่เหมือนกันนี่107กับ109เนี่ย เห็นยัง เอา แซมเปิลนี่พี่น้องนี่ถ้านืดนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ คันนี้ โอ้เสียดายมากไม่มีหนืด สบายสบายครับ เพราะว่านาตรงนี้ยังไม่ได้ไถนะ ยังมีหญ้าเขียวๆอยู่เลยนี่ โอ้โห เหมือนแกอยากลั่นอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าดินแข็ง มาดูรถขุดของเราเกาดินเล่นๆดีกว่าครับ โอ้ นานๆได้มาเยี่ยมกัปตันแจ็ค เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเจ้า SK ของเราหน่อย03ใช้งานดีเยี่ยมครับนี่ มีคนขอซื้ออยู่แต่แกไม่ขาย ใช้งานดีมากครับ เกาๆลงก็ไม่ถึง20เซนนะ10กว่าเซน ทำไว้เมื่อปีที่แล้วครับแต่ก็มาเก็บ เกาจนหมดแล้วทีนาใหญ่มาก นู่น มาถึงริมห้วยริมป่านู่นเลย จากฝั่งทางเข้ามาอู้ทุกกี่ไร่นี่นานี่ อันนี้ทำเล่นๆเบาๆครับเพราะว่ารถดำน้อย ไปเรื่อยครับ วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง ถ้าว่ารถดำ5-6 คันนี่ฟิตฟาสกว่านี้นะพี่น้อง เร่งเต็มระบบกว่านี้ อันนี้รถดำน้อยครับ ทำเล่นๆไปถือว่าพรวนดิน ไม่ต้องไถดอกนี่เอาข้าวมาหว่านแล้วก็ปั่นเลย รอยฟันแมคโครนี่พรวนดินไว้แล้ว Roller 5ลูกครับข้างล่างข้างบนอีก1ลูกรวมเป็น6โอ้ ใบแท็กน่าจะประมาณ50ครับ50หรือ40นี่แหละประมาณนั้น ดูความหมุนครับตัวเดินนี่แรงจัดพี่น้อง โอ้ ครับตรงนี้ก็ รอยรถเกี่ยวนะนี่ รอยรถเกี่ยวเล่นโคลนอยู่นี่ เดี๋ยวนาดินมาปรับทางนี้หน่อยครับ เดี๋ยวค่อยรถไถไล่ชนเอา หญ้าก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่า เฉพาะฝั่งทางนี้นะ หญ้าไม่ค่อยมีครับเพราะว่าปีที่แล้วนี่ เขาลอกไปแล้วครับครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะนู่นลอกยาไปนู่นครับ น่าจะได้หลายร้อยเที่ยวอยู่นี่ จนกว่าจะได้หว่านข้าวเลยครับจนกว่าจะเสร็จหน้านา หน้าไถนา ว่าแถวหมู่บ้านแถวนี้ก็ 3-4 หมู่แล้วครับรอเอา มาเก็บก็เจ้าละ20-30 รถเลยครับ เขตนี้ เยอะอยู่ครับ น้ำมันวันหนึ่งนี่เท่าไหร่เนี่ยกัปตันแจ็คนี่ใส่กี่ถังนี่ ประมาณ 2-3 ถังนะพี่น้อง วันหนึ่ง ถ้าไม่โหมมากถ้าไม่ถึงเย็นมากครับ ถ้าถึงเย็นหน่อยก็น่าจะ 3-4 นั่นแหละประมาณนั้นหรือเปล่า ทุกวันนี้น้ำมันถังหนึ่งเท่าไหร่แล้วครับ แพงจัด ไม่ใช่600แล้วบ่ เติมทุกวันนี้นี่ หรือว่าจะเป็นช่วงเที่ยวสุดท้ายแล้วนี่ น่าจะ คนละเที่ยวหรือเปล่าครับ ยังไม่เห็นรถดั้มมาเลย โอเคครับ ก็รอรถดั้มกันไปครับ ตอนนี้ โอ้ ไม่ใช่ไปติดลมบนนี่ นานแท้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม พามาเล่นด้วยครับ มาเยี่ยมชมกัปตันแจ็คหน่อย นี่ไม่เห็นมาครับรถดั้ม เอา คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หากมีช็อตอะไรเด็ดๆ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ